ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับทีมชาติไทย คว้าแชมป์ฮอกกี้น้ำแข็งเวิลด์แชมเปี้ยนชิพรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในกลุ่มดิวิชั่น สาม บี ไปครองได้สำเร็จ และหนึ่งในผู้เล่นของไทยที่โดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือ น้องตงหวัง ณัฏฐ์ชยธร ญาณกรธนาพันธ์ นักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งดาวรุ่งไทยวัย สิบเจ็ด ปี ลงเล่นในตำแหน่ง defenseman หรือกองหลังนั่นเอง โดยเจ้าตัวระเบิดฟอร์มทั้ง สาม เกม ยิงไป ห้า ประตู แอสซิสต์ไป สอง ครั้ง คว้าตำแหน่งกองหลังยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ เราไปทำความรู้จักกับน้องตงหวังกันค่ะ
ผมณัชยาธร ญาณกรธนาพันธ์ชื่อเล่นตงหวัง เป็นนักกีฬา ยู ยี่สิบ ไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย เริ่มเล่นสเก็ตที่ลานที่เอสพลานาดตอนนั้นแม่พาไปเล่นแค่สเก็ตก่อน เสร็จแล้วพอลานที่เอสพลานาดปิดก็เลยย้ายไปเล่นที่พระรามเก้า พอเริ่มสเก็ตได้แม่ก็เลย หาโค้ชฮอกกี้ให้ชื่อคุณนุ้ยเป็นโค้ชทีมชาติผู้หญิง โค้ชก็ชวนเข้า ทีมชื่อแคนสตาร์ตอนแรกก็เล่นแค่แบบ ชิลๆเริ่มเล่นจาก forward ก่อน pre tournament นึงก็เลยชวนพ่อมาดู เสร็จแล้วพ่อก็บอกว่าตั้งใจซ้อมแล้วดีขึ้นก็อาจจะให้เล่นต่อ ให้เวลา สาม เดือนว่าแบบมีพัฒนาการหรือเปล่า ช่วงนั้นซ้อมทุกวันเลย แล้วก็แบบเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ พ่อก็เลยแบบ เริ่มอิน ก็เลยมาเฝ้าซ้อมทุกวัน
หลังจากที่ผ่านช่วงพิสูจน์ตัวเองให้คุณพ่อได้เห็นความตั้งใจและความรักในกีฬาชนิดนี้ไปแล้ว ทำให้ครอบครัวเดินหน้าสนับสนุนตงหวังอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ หรือส่งไปแข่งขันที่ต่างประเทศ ยิ่งทำให้เจ้าตัวเพิ่มพูนประสบการณ์ได้เป็นอย่างดี เพราะได้เจอกับนักกีฬาต่างชาติบ่อยๆ รวมถึงได้ร่วมเล่นกับนักกีฬาเก่งๆจากทางฝั่งนั้นด้วย
ก็มีทั้งแข่งในประเทศแล้วก็ไปต่างประเทศ ไปจีนฮ่องกง มาเล เคยไปญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลี ไปจอยทีมต่างประเทศบ้าง ไม่ได้แบบเล่นทีมตัวเองอย่างเดียว ในเอเชียเขาเล่นกันเบากว่า ในพวกยุโรปหรือว่าอเมริกาเขาเล่นกัน ตอนเด็กมัน no contact ก็คือแบบไม่มีอัดหรือชนก็ แล้วถ้าเกิดเขาทำผิดก็โดนไล่ออกเพราะว่าโดน penalty ก็แค่อย่าไปทำคืน เพราะว่าถ้าเกิดทำคืนก็โดน penalty ที่สิบแปดก็เป็น full contact ก็ต้อง adapt กับการที่แบบมี hitting หรือว่าแบบ body contact มากขึ้น เลี้ยงก้มหน้าไม่ได้พอก็โดนชน
ก่อนหน้านี้ตงหวังเล่นในตำแหน่ง forward หรือกองหน้ามาโดยตลอด เรียกว่าเป็นตัวถล่มประตูเลยทีเดียว แต่ด้วยที่ตำแหน่ง defense หรือกองหลังมักจะมีจำนวนนักกีฬาที่เล่นค่อนข้างน้อย ทำให้เจ้าตัวเริ่มสนใจและเปลี่ยนมาเล่นตำแหน่งนี้อย่างเต็มตัว ในช่วงที่มีการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกในรายการ ยู สิบแปด ไอ ไอ เอช เอฟ World Championship Division ทรี Group B ที่ประเทศแอฟริกาใต้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทีมชาติไทยก็สามารถคว้าเหรียญทองแดงมาได้ด้วย
ทีมขาด defense ก็เลยไปเล่น defense ไม่ค่อยมีคนเล่น defense แล้วก็แบบไม่มีคนส่งลูกดีๆ แล้วก็พ่อบอกว่าเราส่งลูกดีก็เลยบอกให้ไปฝึกเล่น defense จะได้แบบเปิดลูกให้ forward ได้ เครียดคนละแบบ ตอนเป็นกองหน้าก็ต้องแบบยิงประตูให้ได้ แต่พอ defense ก็แค่แบบอย่าเสียประตู สกัดดี ตัดลูกดีอ่าแล้วก็เปิดลูก แล้วก็อ่านเกม จุดที่อยากพัฒนาคือเอ่มยิงลูกยิงไกลลูกยิงจาก blue line ให้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้ control ทิศทางได้ แล้วก็แบบยิงให้เพื่อน rebound หรือว่าแบบยิงแรงขึ้น
สำหรับในปีนี้ตงหวังมีคิวที่จะต้องลงทำการแข่งขันอีกหลายรายการในนามทีมชาติไทย ที่ใกล้ๆนี้เลยก็จะมีรายการฮอกกี้น้ำแข็งเอเชียนเกมฤดูหนาว สองพันยี่สิบห้า โดยทีมชาติไทยชุดนี้จะเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งอยู่ในกลุ่ม เอ ที่มีทั้งคาซัคสถาน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน และไต้หวัน แข่งขันกันที่เมืองฮาร์บินประเทศจีนในวันที่ สามถึงสิบสาม กุมภาพันธ์พักเพียงไม่กี่วันรายการถัดไปเป็นรายการที่จะจัดการแข่งขันในบ้านเราด้วยคือ รายการ World Championship รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ดิวิชั่น สาม กลุ่ม B ทีมที่เข้าร่วมมี บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ลักเซมเบิร์ก แอฟริกาใต้ เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถาน ที่ลานพระรามเก้าในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง หก มีนาคมและอีกหนึ่งรายการสำคัญนั่นก็คือรายการ World Championship Division สอง กลุ่ม B ที่เราเพิ่งขึ้นมาจาก Division สาม โดยทีมที่จะต้องเจอได้แก่ทีม บัลแกเรีย ไต้หวัน จอร์เจีย ไอซ์แลนด์ และนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นทีมเจ้าภาพแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม